ครับ
กูจะไปเอาเงินไปให้อัน
นะครับ
เมื่อเช้านี่คือย่างไปแล้ว
แล้วนะ มันได้เจ็บแล้วมันเป็น
ครับ ทุกคน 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 นะครับ ทุกคน คน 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 คน
โหลดอันใหม่ให้อยู่
โหลดมาโหลด เครื่องเงาๆ ไว้ฟังเพลง
อ้าว ลืมไป
ของน้องพิมพ์มาให้ดอก
โอ้ ก็อยากได้เครื่องใหม่กันนะ เล่นอยู่ดีๆ ก็ดับ
หัวแต่อัน เราลืมลูกคู่กับลืมไอ้เปียกเนาะ อ๋อ ที่เราแยกเอาเข้ามา เราลืมลูกคู่กับลืม
ครับ คน รถเสียง
บ่ เบอร์ 2 บ่ค่อยก็บ่ได้
เบอร์ 2 บ่อุ้มก็บ่ได้
เข้าไปใน รถไหนครับ ครับ ดี ดุมตีดุมตื้อตื้อดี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 
เบอร์หยังวะ บ่ได้นะ
เดี๋ยวก็มาเอาเงินไป แต่ว่าอุ้มเอามาก็บ่มีรายชื่อ อันนี้อุ้มก็นั่นคือกัน เพราะว่าอุ้มก็ เขาเอามาเขาก็ฟ้าวๆ เนาะ คิดเบิ่งว่าของให้ก็
นี่ครับ รหัสผม รหัสผม เพลม เข็มพิงผม
เจ้าของอะเข้าใจว่า เดี๋ยวนะ สี่อันสี่คนมันบ่ ห้าคน ใส่กอ อีปุยกับปุยมันสามคนมันสี่ตัวอยู่ สี่กับไผ ไอ้เปียก บ่คนละเบอร์ ก็ยังว่าอันนี้เบอร์
ของยายแอลเนี่ย
นกบ่ บ่หลาน้ำ ก็บ่ได้อยู่แล้ว
เอ้า คือโทรมาตั้งโดนแล้วคือยังช็อตแท้
เอ้า บ่แม่น
บ่ค่อยเห็นมันนะ ลืม บ่แม่นหยังดอก
นี่นะครับทุกคน นะครับ นี่ นี่ ไอเทมนะครับ ไอเทม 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 ไอเทม
บ่แม่นว่าบ่มีรายชื่อ มีรายชื่อ แต่ว่ามันให้อุ้มน่ะหาฝั่งนี้ มันบ่อยากให้หารายชื่อไปส่งเขานะ ให้เอาเงินมาให้ มันบ่ได้จ่ายฝั่งนั้น
เสียบ ค่อยซ่อมแล้วเมื่อคืนน่ะ
ระวังเด้อ มันช็อตเด้อ
ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ